เมื่อไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตเนี่ยครับหลวงตาควรอธิษฐานอย่างไรให้หลวงปู่นำทางให้บอกเราหน่อยว่าหนูควรจะเอายังไงต่อไปดีเนี่ย
โอ้หลวงปู่ ไหนๆหนูก็ฝึกหลวงปู่แล้วล่ะ ขอเรียนเรื่อง การเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลาย <laughs> ขอศึกษาเรื่องพลังงาน คลื่นพลังงานเนี่ยมนุษย์ทั้งหลายอยู่เองนั่นแหละ เรื่องราวในชีวิตเนี่ยเป็นยังไง อดีตปัจจุบันอนาคตมันเป็นยังไง ประมาณนี้นะ
ครับ
ให้สัมผัสรู้ได้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย จากรูปรสกลิ่นเสียงตามสภาพของความเป็นจริงอะไรเนี่ย แล้วก็มันสวดมนต์ไปมันแผ่มันโมทนาบุญมันบันทึกบุญ แล้วมันเช็คทุกวัน
ครับ
สัมผัสเนี่ยจริงไหมอะไรนะ นิมิตไม่จริงไหมอะไรประมาณนี้
ครับ เพราะหลายคนเวลาสวดไปก็เกิดความแบบเหมือนท้อแท้ใจชีวิตติดขัดนู่นนี่นั่นมีแต่ปัญหาอุปสรรคเงี้ยครับ
โอ้ต้องคิดว่าโลกมนุษย์นี่นะมนุษย์เนี่ย
ครับ
มันไม่มีอะไรมากหรอก มีอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องห่มก็จบแล้ว
อืม ครับ
อย่าไปคิดอะไรมาก เดี๋ยวก็เปลี่ยนร่างแล้ว เปลี่ยนแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้หรอก
ครับ
ให้ทน
ทน
ก็ทนไง
ครับ
เพราะเรามาจากอดีตนะอดีตเราเคยทำอะไรไว้ก็ไม่รู้ สิ่งที่เราสัมผัสคือมาจากอดีตนี่แหละ <laughs> ที่วันนี้สมัยอารมณ์ไม่ดี ดูพิจารณาแล้วไม่มีอะไรเลยเขามาจากอดีตไง
แล้วถ้าหากว่าเขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้วนะครับ
ทนไม่ไหว โอ้ทนไม่ไหวก็ต้องไปถ้ำมึงนะ
<chuckles>
ชั้น 5นะ
ครับ
แล้วโดดลงเลย
<chuckles>
เอาหัวลงนะ ทนไม่ไหวแล้วไง
ครับ
ส่วนใหญ่ทนไม่ไหวเขาจะไปอย่างนั้นนะ ถ้าทนไม่ไหวนะ
ครับ เลือกที่จะแก้ไขปัญหาแบบนั้นนะ
ถูกส่วนใหญ่นะ
ครับ
ทนไม่ไหวก็คือไปฆ่าตัวตาย เขาไม่รู้ในโลกวิญญาณมันทุกข์กว่าโลกมนุษย์ขนาดไหน
ครับ
โลกวิญญาณนะทุกข์กว่าโลกมนุษย์นะหน้ามือเป็นหลังมือนะ วิญญาณขอใครไม่ได้ โลกมนุษย์ยังขอใครได้ หลวงตาเน้นเรื่องสวดมนต์เป็นหลักนะทุก
ครับ
ตั้งแต่สมัยฝึกกับท่านแล้ว ท่านให้อยู่ในพระอย่างเดียวเลยอยู่กับพระเลย พระที่ห้อยใหญ่ ก็อยู่กับหลวงปู่นะท่านเป็นพระไง อยู่กับหลวงพ่ออยู่กับการสวดมนต์อยู่กับการแผ่เมตตา โอ้ยทำตั้งแต่อายุ29อ่ะ ไม่เคยหยุดเลยสักวัน อารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยน เพราะอารมณ์ไม่ดีมันกินธาตุเนี่ยมันก็เปลี่ยนไม่รู้คลื่นที่ไม่ดีนี่ตัดนะ คบกับใครไม่ได้เรื่องหลวงตาก็ตัดแล้ว <laughs> เดี๋ยวมีปัญหา
ครับ
เยอะอย่างแล้วหรือเนี่ยตัดแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
อ้าวทำให้เรา ถึงมันสั้นก็จริงอ่ะสิ่งที่เรากระทบมันสั้น
แต่มันสะสม
ความรู้สึกมันสั้นแต่มันก็สะสม
ครับ อืม
ถ้าเราได้ยินเสียงมันสั้นก็จริงอ่ะอารมณ์ไม่ดีแต่มันก็สะสม ไม่รู้สั้นหรือยาวมันก็สะสมอ่ะ
ครับ
ก็อย่าไปยุ่งกับมันแล้วก็หมดเรื่อง เมืองไทยไม่ใช่แคบๆที่ไหน
ครับ เพราะหลายคนเขาแบบ คนใกล้ตัวหรือรอบข้างมีแต่คนที่มีแต่คลื่นไม่ดีคลื่นที่ทำให้เขาหงุดหงิดรำคาญ
หนีฮะ หลวงตาหนีทันทีเลย
ครับ
ตั้งแต่เด็กแล้วไม่ได้ฝึกกรรมฐานนะ อยู่กับญาติอยู่กับปู่ย่าตาทวดอยู่กับใครกันน่ะ พี่ปาหน้าอา ถ้าไม่ดีหลวงตาก็หนีฮะ
อืม
หนีไป อยู่คนเดียวบางทีอยู่มืด
ครับ เพราะถ้าเกิดเราอยู่ไปเรื่อยๆคลื่นเหล่านั้นมันก็สะสมมาเรื่อยๆครับ
ใช่ มันจะเกิดความเคยชิน
ครับ
ไปเห็นหน้ากันก็เอาแล้วเมาเรื่องเดิมอีกแล้ว เผลอไปเรื่องคนอื่นอีกเอ้าเหมือนเดิม มันก็ต่อไปสายใยเรียกว่าสายใยต่อสายใย
ครับ
โชคดีที่เจอหลวงปู่เรามีพื้นฐานอยู่แล้วล่ะ เจอหลวงพ่อก็เลยโอ้ โคตรโชคดีเลย
มีคนถามว่าอย่างการที่เรามาเจอครูบาอาจารย์ช้าหรือเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรครับหลวงตา
โอ้หลวงตา
บางคนเจอตั้งแต่เด็กบางคนมาเจอตอนแก่แล้วครับ
คนมาเจอเด็กๆอ่ะพอมันโตมันก็ไป
อ๋อ
ไม่เห็นนะเด็กที่ทำมึงนะมันรู้กี่คนละ
ครับ
ไปแล้วจะกลับเกือบกลับมาทุกรายแหละ แต่อายุมากแล้วกลับมานะ
ครับ
มันไปไม่รอด บอกก็ไม่เชื่อว่าจะไปเรียนจะไปเรียน
ครับ
ถ้ายังดันทุลังเขาเรียกพวกดันทุลัง พวกนี้แก้ไขยากดันทุลัง หนีไม่พ้นอ่ะ เวลามีทุกข์มันคิดถึงใครอ่ะ มันก็คิดถึงวัดใช่ไหมล่ะ เพราะวัดไม่มีความทุกข์ให้มันนะ ยกเว้นมันหาเองอันเนี้ยยังมาอยู่เนี่ย ไอ้ที่ทุกข์ทุกวันเนี่ยมาอยู่เนี่ยคือคิดเองไงทำเอง เขาสวดมนต์ก็ไม่มาสวด ยืนนั่งนอนเขากินนอนสวดมนต์ก็ไม่สวด แล้วมันจะไปรู้เรื่องได้ไงเราไม่เรียนนะ โอ้ครูบาอาจารย์เขายิ่งกว่านี้ในอดีตนะ ในโชคดีนะ มาอยู่เนี่ยเรามี หลวงปู่ท่าน พรหมปัญโย ท่านมีเมตตาสูง ท่านหาสตังค์ไว้ มาไว้ให้คอยเรา ให้เรามากินนอนสวดมนต์นะใช่ไหม
ครับ
หลวงพ่อท่านมีเมตตาสูงนั่นแหละ
อย่างนี้ก็เหมือนเราก็ติดหนี้บุญคุณหลวงปู่นะครับ
ไม่ได้ติดนะ ในอนาคตคนข้างหลังก็จะขอเรา
อ๋อ
ถ้าไม่ทำก็ติดนะ
ครับ
ไม่เป็นไรไปเกิดเป็น ที่เขานั่นก็แป๊บเดียวก็หมดแล้วบุญคุณนะ เกิดเป็นอะไรฤาษี เป็นพ่อพันธุ์ใช่ไหม โอ้ใช่นี่พ่อพันธุ์บอกฤาษีบอกพ่อพันธุ์ใช่นี่
ภพชาติหรือการเวียนว่ายตายเกิดนะครับหลวงตาทำยังไงให้คนเขาเชื่อนะครับ
โอ้ยากนะพุทธุถ้าเราไม่มาสวดมนต์จริงๆนะ มาฝึกจริงๆนะยากนะ ถ้าคนฝึกจริงๆเขาไม่ทำอะไรหรอก มีข้าวกินเนี่ยพอแล้ว มีข้าวกินเม็ดออกหมดละตัดหมด
ครับ
เพราะยังไงก็ตายไง ช่วงเวลาลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันเป็นช่วงที่ มีประโยชน์มาก เพราะหายใจไม่เข้าหายใจไม่ออกก็ตายแล้วไง ช่วงที่มีประโยชน์คือหายใจเข้าหายใจออกนะมันต้องอยู่กับพระอยู่กับ กรรมฐานเนี่ย เพราะมันทำได้ตอนมีรูปมีนามมีกายก็มีใจ พอมันออกจากร่างแล้วครับพอกลับแล้วไง ทำไม่ได้ หลวงตาถึงได้ตัดไง ถึงได้ออก ถึงได้หนีไง ถ้าไม่หนีก็ไม่เกิดแล้วแถวเนี้ย ต้องหนีฮะ
หนีมาก่อนมาตั้งหลักก่อน
ถ้าว่าอารมณ์นิดหนึ่งเนี่ยอารมณ์เสียนิดหนึ่งนะมันไม่เป็นประโยชน์สำหรับเองแล้วสงบ
ครับ อืม
แค่นิดเดียวนี่นะสงบ อย่างข้าเนี่ยข้านั่งอยู่เนี่ย <coughs> ข้าอารมณ์หงุดหงิดนิดหนึ่งนะท่านบอก ปริมาณบุญที่ข้าจะได้รับตรงนั้นอ่ะ เป็นกับ มีคนสงสัยเอ้ามันเป็นกับได้ยังไงหลวงพ่อ อ้าวข้า100 ปีเกิดทีไง ข้าสร้างรูปลักษณ์ไว้ในแผ่นดินนี่7 ชาตินะย้อนไปอีกนะไหนจะรูปลักษณ์ข้าไหนจะรูปลักษณ์เจดีย์โน่นนี่นั่น ข้านั่งอยู่เนี่ยมันก็เข้าตลอดท่านบอก ถ้าข้าอารมณ์เสียเนี่ยสังมันจะเข้าไหมไม่เข้า มันก็บันทึกอารมณ์เสียเข้าไป โอ้แค่เรื่องนี้นะหลวงตานั่งคิด ตั้งนานนะ มันเป็นยังไง <laughs> อารมณ์เสียโอ้ มันเป็นการบันทึก เราบันทึก ทุกลมหายใจเข้าออก ใช่ไหมล่ะ ตอนมีรูปมีนามนะ ถ้าเราออกจากร่างแล้วบันทึกไม่ได้แล้วมันก็กอกลับ เพราะนั้นตอนที่เรามีชีวิตอยู่มันต้องทรงอารมณ์ให้ดีนะ แค่อารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันก็แย่แล้วสมองแค่อารมณ์ดีเนี่ยเองบุญเองทำในอดีตนะ อาจจะชาติที่แล้วหรือตั้งแต่เกิดยันเนี่ย ก็มาทั้งหมด ลองพิจารณานะ เรื่องนี้หลวงตาพิจารณานานนะไม่ใช่
ครับ บางทีถ้าพิจารณาตัวเองในสิ่งที่เราติดขัดบางทีอาจจะมาจากอารมณ์ของเรานะครับ
ถูก มันก็การสวดมนต์เป็นการหลีก
หลีก
การสวดมนต์เป็นการหลีกคลื่น เวลาเราหงุดหงิดเวลาเราโกรธอะไรเนี่ยเราก็เปลี่ยนคลื่นนะ
ครับ
เปลี่ยนมาอยู่กับพระนะ
ครับ
กำพระแล้วสวดมนต์ไป พิจารณาไปอะไรประมาณนี้ให้คลื่นมันเปลี่ยนเร็วๆ
สวดมนต์นี่เป็นตัวปรับอารมณ์เรานะครับ
ถูก มันเป็นอารมณ์ของพุทธคุณเข้าไปพุทธคุณ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะ ไม่ใช่วันสองวันนะทุก <laughs> ท่านบอกว่าเองต้องฝึกตลอดชีวิต ถ้ามีลมหายใจอยู่ต้องฝึก ถ้างั้น เองไม่รู้อะไรหรอกท่านบอก เองก็เกิดมา ไปตามกรรมเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยท่าน <laughs> ถ้าอยากไปตามใจเองก็ต้องฝึก เอาอะไรไปไม่ได้หรอกท่านบอก เอาไปจากความรู้สึกไปโดยกรรมนั่นแหละ พิจารณาแค่นี้ก็ ต้องรีบทำแล้วล่ะ
ครับ
อ้าวไม่รีบไม่ได้นะ
ไม่รีบไม่ได้
ยุค โอ้ยุคนี้มัน น่ากลัวเกือบทุกยุคเลยเนี่ย
ครับ
ยุคหลวงตายังเด็กๆยังไม่น่ากลัวเท่ายุคนี้นะทุก
ยุคนี้น่ากลัวยังไงครับ
โอ้โหไหนจะภัยพิบัติไหนจะภัยไหนจะโรคไหนจะมนุษย์ฆ่ากันไหนจะอุบัติเหตุไหนจะโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยทุก
ครับ
ไปไหนก็ต้องปิดปาก นะ ปิดปากอ่ะ กลัวโรคโรคกินแล้วทรมานไหม โอ้โหกลัวมากเลยนะ ลำบากไหม โอ้ถ้าอยู่เนี่ยไม่ต้องปิดหรอกนะ ไม่มีใครไงมีคนอยู่เนี่ย ยกเว้นถ้าคนมาที่อื่นก็ต้องปิดไง เดี๋ยวเขาเอามาแถมให้เราไง <laughs> น่ากลัวไหม น่ากลัวไม่ไปไหนน่ากลัวไหมไม่น่ากลัวพวกไม่ไปไหนเลย
ครับ คือกายไม่ไปไหนแต่ใจไปตลอดนะครับ
โอ้มันแน่นอนนะฮะ ถ้าสวดบ่อยๆเนี่ยใจมันก็จะอยู่ เพลินเมื่อไหร่อยู่เมื่อนั้นแหละ
ต้องเพลิน
ใช่
ครับ
ต้องเพลินนั่งก็เพลินเวลา นอนเนี่ยก็ต้อง เข้าไปในคลื่นของพุทธมนต์เขาเปิดอยู่แล้ว
ครับ
มันจะเพลินในความฝัน เนี่ย
เรื่องของเสียงหรือคลื่นเสียงนะครับหลวงตา มันสามารถบ่งบอก ได้ไหมครับทำไมเราได้ยินเสียงคนนี้ทำไมถึง รำคาญเสียงคนนี้ถึงดูว่าเขา อย่างงู้นอย่างนี้ทำไมเสียงคนนี้แล้วดูอ๋ออย่างนี้อย่างเงี้ยครับ
ถูก
มันเกี่ยวกับพลังงานในตัวคนคนนั้นหรือเปล่านะครับ
เกี่ยวด้วย เกี่ยวเรื่องของกรรมด้วย
กรรมของคนนั้น
เกี่ยวความผูกพันด้วย
ครับ
คำพูดแต่ละคนมันพูดดีจริงๆนะ ถ้าเรียนในศาสตร์ของพ่อนะ เราจะมีความรู้สึกเลยมันพูดไปอย่างนั้น เราก็พูดได้
พูดดีๆก็พูด
พูดได้
ครับ
แต่มันใจมันไม่ได้ไปตามสิ่งที่มันพูดไง
อืม
พูดได้
ครับ
โอ้ยหนูมีเงินอยู่40 ล้าน พูดได้ไหมอ่ะ ใครจะรู้ว่ากูมีไม่มีอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม ฤาษี คุยได้นี่
อืม
ฉันเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะแต่ถ้าเราฟังไปแล้วเนี่ย เราก็จะรู้แล้วความรู้สึกเราบอก
ครับ
ปากมันก็พูดไปอย่างนั้นน่ะ มันโกหกด้วยใจมันอีกอย่างหนึ่ง มนุษย์ในยุคนี้เป็นอย่างนี้แหละ คำพูดอย่างหนึ่งคิดอย่างหนึ่งนะ
ครับ
แต่เราแก้ไขเขาไม่ได้บอกไม่ได้ด้วย เรียนให้รู้แค่นั้นเองนะ เราจะได้ ไม่โดนเขาหลอกไง โอ้หนูมี40 ล้านนะหลวงพี่สึกไปกับหนูดิ จบเลยหลวงพี่ เรียบร้อยเลย
ครับ
หลวงพี่ต้องบอกจริงหรือเปล่า
ต้องโอนเข้าบัญชีก่อนนะครับ
เอา เลขบัญชีไป โอนมา สัก5ก่อน แล้วจะไปด้วยอะไรประมาณเนี้ยถ้าฉลาดหน่อยนะ ถ้าไม่ฉลาดแล้วโอ้ไม่ได้คิดอะไรมากไปเลยดีกว่า เรียบร้อยหลวงพี่ไม่มีหรอก
เรียบร้อย
หลวงพี่มีไหมยืมสัก20นะว่าประมาณนี้ยุ่งเลย
คือถ้าเราฝึกนะครับเราจะสามารถที่หลวงตาบอกไม่มีใครหลอกเราได้เพราะเรารู้เราสัมผัสใน
มันเป็นความรู้สึกตุ
ครับ
เรามีความรู้สึกทางโลกเนี่ยตั้งแต่จำความได้ไง เราเรียนเรื่องโลกเกิดมาจำกันแล้วเราก็บันทึกแล้วไง
อ่าครับ
ทีนี้เรามาสวดมนต์ จะจดจ่อกับบทสวดนี้แหละไม่ต้องไปไหนอารมณ์ไม่ดีก็เข้ามาหาหลวงปู่เข้ามาจักรพรรดิมาไตรสรณาคมมาแผ่เมตตามาโมทนามาพิจารณาอยู่เนี้ย ปีหลายปีไปเรื่อยๆเนี่ย ความรู้สึกมันมีสองด้านเลยอะ มีทั้งธรรมและโลกโลกและธรรม มีโลกเรียนโลกไม่มีธรรม ถ้าเรียนธรรม รู้โลก ศาสตร์หลวงพ่อท่าน อธิบายให้ฟัง ถ้าเองอยากทั้งโลกทั้งธรรมอยากรู้โลกทั้งธรรมเองก็ต้องหนีจากโลกมาก่อน เพราะโลกเนี่ยเองรู้อยู่แล้วล่ะมันเกิดเวียนว่ายตายเกิดมาไม่รู้เท่าไหร่ แต่ธรรมเนี่ยอาจารย์ว่าเองต้องขยันหน่อย ขยันอยู่กับพระ เพราะบารมีท่านทิ้งเต็มแผ่นดิน เอามาเป็นสายใหญ่มันจะเป็นความรู้สึกอยู่แล้ว
ครับ อันนี้เขาถามเรื่องของการทำบุญนะครับหลวงตาว่าการทำบุญควรทำบุญให้มันหลากหลายหรือว่าทำบุญที่เขาบอกว่าบุญอันนี้มันได้มากแล้วก็เน้นทำอย่างเดียวไปเลยอย่างเงี้ยครับ
มีวิมานหลายวิมานที่ขึ้นไปเหรอ มันไม่ครบ
อ๋อไม่ครบนะครับ
ไม่ครบสิมันทำบุญอย่างเดียวมันก็มีอย่างเดียวนั่นแหละ
อ๋ออาจจะ
ทุสั่งอย่างเดียวมันก็ได้กินอย่างเดียวนั่นแหละ ทุสั่งเอาหมดเลย
อ๋อ
มีเท่าไหร่
ครับ
option เต็มเพียบเลยอ้าวมันก็จะ มีครบทุกอย่าง
เน้นทำแต่ยอด วิมานมีแต่หลังคา
ใช่จู
ขาดประตูหน้าต่างเตียงเติงไม่มีอะไรเลยมีแต่หลังคานะ
ไม่มีฮะก็ทำอย่างเดียวไง
อ๋อ
ที่ทำหลากหลายไง
ครับ
ทุกอย่างมันไปจากเมืองมนุษย์สู้ มันเป็นโลกทิพย์ โลกทิพย์มันเป็นโลกพักเฉยๆ จุดเริ่มต้นมาจากโลกมนุษย์ ไปเป็นข้างบน ไปเสวยข้างบนมันก็ลงมามนุษย์อย่างเดิมเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ไปไหนหรอกนี่ลงข้างล่างไม่ได้ขึ้นมาจากมนุษย์อย่างเดิมนั่นแหละ คือการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารเราก็เวียนไปเวียนมาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเป็นหญิงมั่งเดี๋ยวเป็นชายมั่งเดี๋ยวโน่นนี่มั่ง <laughs> ไม่มีอะไรเลย
ครับ เอาแล้วที่ว่าวิมานบางคนมีกระดานแผ่นเดียวนี่จริงแล้วเหรอนะ
จริงฮะสมัยที่หลวงตาฝึกใหม่ๆนะหลวงตาก็ยังงงมันจริงหรืออะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยไปพิสูจน์กันน่ะก็จริง
โอ้
มันเคยถวาย ไม้แผ่นเดียวประมาณนั่นแหละ
อืม
นี่เรื่องจริงนะทุกไม่ใช่โมเมนเรื่องจริงนะ
ครับ แล้วที่ว่า อย่างเราเวียนว่ายตายเกิดเราสามารถระบุได้ไหมครับว่าเราอยากเกิดเป็นผู้ชายทุกชาติเนี่ยเป็น
ได้เลย
ได้เลย
ขึ้นพรหมเลย ไม่มีเพศเลย
ครับ
ลงมาก็เลือกเพศได้ มันเป็นชั้นที่ละเอียด
ครับ
จิตละเอียด
แล้วทำไมในยุคปัจจุบันถึงมีเพศที่มันหลากหลายครับ
กรรมไงทุ
ทำไมเมื่อก่อนถึงไม่มีครับ
ไม่มี มีอะตุแต่มันน้อย ระยะ100 200 1,000 2,000เขาจะย้อนไปอีก100 200 1,000 2,000มนุษย์ช่วงนั้นมันทำอะไรกัน
อื
มันก็เวียนว่ายตายเกิด
ม มาเป็นปัจจุบัน
เป็นปัจจุบัน
อ๋อ
ยุคนั้นเป็นยุคสงคราม พวกชอบไปข่มขืน
โอ้
เข้าใจไหม
ได้เมืองเขาข่มขืนเขาด้วย
โอ้แน่นอนนะ <laughs> ข่มขืนเขาด้วย หลากหลายด้วยเอาแล้วไม่ฝึกกรรมฐานด้วย เวลาตายก็เป็นคนสองเพศมั่งเป็นโน่นนี่มั่ง
อ๋อ ครับ
เปลี่ยนเพศไปโดยปริยาย
อ๋อ
กรรมผูกพัน
ครับ
มีกรรมก็ใช่ไหม
แล้วอย่างบางครอบครัวที่ว่า คือ ครอบครัวดีครับแต่ลูกนะครับเหมือนลูกพอมีลูกลูกเหมือนสร้างปัญหานำความทุกข์มาให้ครับ
<laughs> มันต้องมีเหตุด้วย
อ๋อครับ
มันสร้างปัญหา เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็สร้างปัญหาให้ลูกอ่ะ มันกลับกัน
กลับกัน
ใช่
เป็นไปได้ไหมว่าครอบครัวเดียวกัน มีสิทธิ์เป็นเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกัน
ถูก สายใยแห่งกรรม
ครับ
มันจะมาด้วยกัน ไม่สังเกตเลยว่าพ่อแม่เนี่ย พอเกิดมามันจะไม่ต่างกันนะหน้าตามคล้ายๆกันนะ
อืม
ยกเว้นคนที่มีบุญ
ครับ
คนที่บุญเกิดกับพ่อแม่ปกติมันจะต่างกับ พ่อแม่
อ๋อ
ความคิดการกระทำหรือหน้าตาก็จะต่างกันเลย แต่เขาผูกพันนิดหน่อย
ครับ
ผูกพันแค่นี้ แต่จริงๆแล้ว ในยุคปัจจุบันเนี่ย ดีที่สุดนะอย่าไปทำอะไรเลย
อย่าไปทำอะไรเลยครับ
เนี่ยมาอยู่เนี่ยกินนอนสวดมนต์เนี่ย เดี๋ยวก็ตายแล้ว ไม่รู้จะแผ่นดินไหวหรือจะอะไรไม่รู้ ไม่ตายก็แก่ตายอ่ะ โหโถ100 ปี 40,000 วันวัน24 ชั่วโมง หรือสีอยู่จะกี่วันเอา10,000 วันถึงไหม10,000 วันนะ10,000 วัน <laughs> หลวงตาไม่กี่วันนะ ไม่กี่พันวันนะ วันนี้ก็ไปแล้วเนี่ย โดนจี่แล้วตอนนี้ ตายปั๊บเขาก็เผาเลยแหละ โอ้เผานั้นดังระเบิดเถิดเทิงเลยเนี่ย เขียนพินัยกรรมไว้แล้ว มันพูดได้ไม่ไผ ตามพินัยกรรมมีอันเป็นไป โอ้โหหนาวเลย กูจะไปเคกระโหลก
อ่า ตอนตี 4นะครับหลวงตาเขาบอกว่ามีคนมาเรียกให้ตื่น เสียงมันอยู่หน้าห้องเรียกว่าแม่แม่แม่อย่างเงี้ยครับจนเราต้องตื่นขึ้นมาเนี่ยพอออกไปก็ไม่มีใครไม่เห็นใคร
เขาให้สวดมนต์
ครับ
เขาตื่นมาสวดมนต์ สวดแล้วก็แผ่ก็พรุ่งนี้มาเรียกสายๆหน่อยก็แล้วกัน วิญญาณนั้นสั่งได้
สั่งได้ครับ
บอกมันได้ เอามันพอเหมาะหน่อย รู้ไหมร่างกายฉัน ตอนไหนมันปกติก็เรียกดึกๆก็ได้
อ๋อ
ตอนไหนมันเพลียก็ต้องเรียกตอน สายๆก็ได้อะไรประมาณนี้นึกเอาดิคุยกับวิญญาณนึก
ให้มัน ครับ ให้มันรู้เวลาบ้างนะครับ
ถูก
อืมเป็นผีไม่มีกาลเทศะไม่ได้นะครับ
ใช่ไม่ได้ เขาเรียกว่าโทรจิต
อ๋อ
เรียกว่านึกเอา
หรือไม่คืนนั้นอาจจะลืมสวดให้ตอน สองทุ่มครึ่ง
ใช่
อ๋อ
มันต้องอธิษฐานตลอดชีวิตนะวิญญาณทั้งหลายเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องอะ มาเอาบุญกัน ตลอดชีวิตนะจ๊ะ
เวลาสงสัยหรืออยากถามอะไรเนี่ยหลวงตามักจะได้คำตอบตอนสวดมนต์เสมอเลยนะทีแรกก็คิดว่าคิดไปเองหรือเปล่าเพราะเราเพิ่งสวดมนต์ได้ไม่นานแต่คำตอบ ที่ได้เนี่ยมันมีเหตุผลและเป็นจริงเสมอนะครับ
ถูกทางนะ ถูกเลย ไม่ต้องไปถามใครเชื่อหลวงตาเดี๋ยวหลวงตา ชีวิตนี่เรื่องเล็กเลยถ้าสวดมนต์เนี่ยคิดออกว่าจะเอาไง เนี่ยสวดมนต์นี่แหละ
ครับ
มันจะคิดออก
อืม
เพราะคลื่นพุทธมนต์มันมาที่จิตเรา ใช่ไหม ไอ้จิตเราเนี่ยมันมีความกังวลเรื่องอะไรเรื่องธรรมเรื่องโลก เรื่องการดำรงชีวิตเนี่ย มันจะคิดออก ไม่ใช่สวดมั่งไม่สวดมั่งแล้วมันจะคิดออกได้ยังไง คิดไม่ออกหรอก
ครับ
มันต้องจดจ่อจริงๆมันต้องขยันจริงๆขยันนึกนะ
ขยันนึก
ไม่ใช่มาขยันตอนที่นั่งสวดเนี่ยไม่ใช่ เดินไปเดินมาก็ขยันไง
ครับ
ขยันนึกไง นึกถึงหลวงปู่นึกสวดมนต์ไปแผ่ไปพิจารณาไปไง เขาให้ทำตลอด ทุกลมหายใจเข้าออกนะ นอนก็ยังทำเลยหลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อบอกเองนอนเองก็ทำ เองก็สวด สวดให้หลับ ถ้าเองจะคิดไม่ออกมันเป็นไปไม่ได้หรอกท่านบอก <laughs> อย่ามัวจะไปคิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้พรุ่งนี้จะกินอะไรดีเนาะอะไรประมาณเนี้ยโอ้มันยังไม่ถึงเลยท่านบอก <laughs> คิดถึงพระ คิดถึงบทสวด แผ่ไป
ครับคือปฏิบัติไม่ต้องรอว่าต้องไปวัดรอวันพระรอ
ไอ้คนที่ถามเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ถามมาตั้งนานแล้ว คนอื่นนะถามลักษณะนี้นานแล้ว ตั้งแต่สมัยหลวงตาฝึกกับหลวงปู่เขาถามงี้แหละ
อืม
เนี่ย
ครับ
อ้าวก็ถูกแล้วถ้าเองสวดมนต์เองก็ต้องคิดออกเลย
อ๋อ
ยกเว้นเองไม่สวดอ่ะ มันจะคิดออกได้ไง
แล้วหลายคนที่เขาก็สวดทุกวันแต่เขาก็คิดไม่ออกนะครับ
คิดไม่ออกเพราะมันสวดจริงหรือเปล่าล่ะ
มีสวดไม่จริงด้วยนะครับ
<laughs> สวดไม่ถึง
สวดไม่ถึง
มันไม่เพลิน
อ๋อ
พอเลิกสวดแล้วกูก็ไปคิดอย่างอื่นแล้วไปเล่นเกมมั่งไปเล่นโทรศัพท์มั่งเป็นจุจุจ้าจ้าอะไรเนี่ยโทรศัพท์นั่นแหละ บอกเขาไปหมดว่าจะนอนก็บอกจะกินก็บอกจะไปก็บอกไปบอกเขาทำไมล่ะ
ใส่ใจครับ
ฮะ
ใส่ใจ
ใส่ใจอ่ะ ลองคิดดูแล้วมันจะรู้เรื่องตัวเองได้ยังไงอะไรอย่างนั้นน่ะ มันไม่รู้หรอก
มันอยู่ที่ว่าเราเอาใจไปใส่กับอะไรนะครับ
ถูกต้องเลย เอาใจไปใส่กับหลวงปู่บ่อยๆดิ ท่านมีทุกอย่างนะมีโลกธรรม ท่านจะทำให้เรารวยภายในพริบตายังได้เลย
ครับ
หลวงตาเชื่อนะเนี่ยหลวงปู่เนี่ยโพธิสัตว์ที่เต็มสุดๆเลย ยุคนี้ท่านบอกข้าใหญ่สุดแล้ว นั่งข้างหน้าด้วยท่านบอก ข้านั่งหัวหน้าเนี่ย แต่ไม่นานเขาก็ไปแล้วถ้าเองนั่งท้ายเองก็ขึ้นขยับขึ้นมากันแล้วกัน ถ้าอธิษฐานเองขยับขึ้นมาเรื่อยๆค่อยๆขยับมา เดี๋ยวเองก็จะมานั่งหัวหน้าเหมือนข้านี่แหละ
อ๋อครับ
ทนเอาหน่อยกันแล้วกัน